ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มจากกระเป๋าเงิน แต่เริ่มจากความเข้าใจในจิตใจของเราเอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการที่เราจะพาคุณย้อนกลับมาทบทวน ไม่ใช่แค่เรื่องการเงิน แต่คือความสัมพันธ์ระหว่างตัวคุณกับเงินอย่างลึกซึ้ง เงินคือกระจกสะท้อนความเชื่อของเรา เงินไม่ใช่แค่เครื่องมือแลกเปลี่ยน แต่มันคือภาพสะท้อนความกลัว ความหวัง ความทะเยอทะยาน และแม้แต่ปมในใจของเรา บางคนใช้เงินเพื่อหนีอดีต บางคนใช้เงินเพื่อยืนยันคุณค่า บางคนใช้เงินอย่างประหยัดเพราะเคยไม่มี แต่บางคนใช้ฟุ่มเฟือยเพราะกลัวความรู้สึกขาด เงินที่คุณใช้ไม่ใช่แค่ซื้อสิ่งของ แต่มันเล่าเรื่องราวในใจคุณ หนึ่ง ความรู้ทางการเงินไม่สำคัญเท่ากับพฤติกรรมทางการเงิน เราอยู่ในโลกที่คนชอบอวดว่าเข้าใจตลาด เข้าใจหุ้น เข้าใจบิตคอยน์ แต่หนังสือเล่มนี้บอกเราว่า ต่อให้คุณเก่งแค่ไหน ถ้าคุณควบคุมตัวเองไม่ได้ คุณก็รวยไม่ได้ เงินไม่ตอบแทนความฉลาด แต่ตอบแทนวินัย ความอดทน และความรู้จักพอ คุณไม่ต้องฉลาดที่สุดในห้อง แต่คุณต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยุด เมื่อไหร่ควรรอ และเมื่อไหร่ควรไม่ทำอะไรเลย สอง ความมั่งคั่งคือสิ่งที่คุณไม่เห็น เวลาคนขับรถหรู ซื้อของแพง แต่งตัวแบรนด์เนม เราอาจคิดว่าเขารวย แต่ความจริงคือ เราไม่รู้เลยว่าเขาเหลืออะไรในบัญชี ความร่ำรวยคือสิ่งที่คนอื่นเห็น แต่ความมั่งคั่งคือสิ่งที่คุณเก็บไว้ โดยไม่จำเป็นต้องโชว์ คนที่มีเงินมากที่สุดในโลก มักเป็นคนที่ใช้ชีวิตธรรมดาที่สุด เพราะเขาเข้าใจคุณค่าของการเก็บมากกว่าการโชว์ สาม โชคมีอยู่จริง และความเสี่ยงก็มีอยู่เสมอ เราไม่สามารถมองความสำเร็จของใครสักคนหนึ่ง แล้วสรุปว่าเขาเก่งได้เสมอ บางคนโชคดีเจอจังหวะที่ใช่ บางคนเกือบสำเร็จ แต่พลาดแค่เสี้ยววินาที อย่ามองความสำเร็จของใครเป็นแบบแผนชีวิตคุณ แต่จงเรียนรู้จากมัน พร้อมเผื่อใจกับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ ความมั่งคั่งต้องมีความถ่อมตนเสมอ ถ่อมตนต่อความผันผวน ถ่อมตนต่ออนาคตที่ไม่มีใครร่วงรู้ สี่ จงเล่นเกมของตัวเอง หลายคนล้มเหลวเพราะเล่นเกมผิดสนาม ซื้อหุ้นตามกระแส ลงทุนตามคนอื่น โดยไม่รู้ว่าคนเหล่านั้นมีเป้าหมายชีวิตต่างจากเรา การเล่นตามคนอื่นอาจทำให้คุณชนะในระยะสั้น แต่การรู้ว่าเกมของคุณคืออะไร จะทำให้คุณรอดในระยะยาว คุณไม่จำเป็นต้องรวยที่สุด คุณแค่ต้องมั่นคงพอ ที่จะไม่ล้มตอนที่ตลาดตก และไม่หลงลืมตัวตอนที่ตลาดพุ่ง ห้า ความสุขไม่ใช่เรื่องของเงินมาก แต่คือการมีอิสระในชีวิต คนส่วนใหญ่คิดว่าถ้ารวยขึ้นจะมีความสุขขึ้น แต่ความจริงคือ ความสุขไม่ได้มาจากเงินที่เพิ่ม แต่มาจากการเลือกได้ในชีวิตที่มากขึ้น อิสรภาพคือสิ่งฟุ่มเฟือยที่สุด และเป็นเป้าหมายที่แท้จริงของความมั่งคั่ง ลองนึกภาพคุณมีวันหยุดตามใจได้ เลือกงานที่อยากทำ พักผ่อนในวันธรรมดาโดยไม่รู้สึกผิด นั่นแหละครับ คืออิสระ คือความมั่งคั่งที่ไม่ต้องโชว์ หก เก็บเงินไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเคารพอนาคตของตัวเอง คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่าคนประหยัดคือคนกลัวจน แต่จริงๆ แล้วคนที่เก็บเงินคือคนที่เคารพอนาคตของตัวเอง เงินออมไม่ใช่เพราะคุณกลัวล้มเหลว แต่เพราะคุณให้เกียรติกับความไม่แน่นอนของชีวิต คนที่ออมเงินไม่ใช่คนขี้กลัว แต่คือคนที่เข้าใจว่าชีวิตจริงไม่แน่นอน และการมีเงินเก็บคือเครื่องมือแห่งศักดิ์ศรี เจ็ด ความมั่งคั่งภายในสำคัญกว่าความมั่งคั่งภายนอก แม้จะมีเงินมากมาย แต่ถ้าจิตใจยังเปล่าเปลี่ยว คุณก็จะรู้สึกไม่พออยู่ดี คนที่มั่งคั่งอย่างแท้จริง คือคนที่รู้สึกว่าเพียงพอ ไม่ใช่เพราะเขามีทุกอย่าง แต่เพราะเขาไม่ต้องการทุกอย่าง มั่งคั่งไม่ใช่การมีมากขึ้น แต่คือการต้องการน้อยลง หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากเข้าใจจิตวิทยาทางการเงินในมุมที่ไม่มีใครบอกคุณมาก่อน แล้วพบกันในตอนถัดไปนะครับ สวัสดีครับ